นะครับ การจองเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะสอบถามจากน้องพอเช่ได้เลยนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนที่ยังสงสัยเกี่ยวกับการเช่ารถอยู่นะครับ ที่ร้านต้นรถเช่านะครับ สวัสดีครับน้องพอเช่
สวัสดีครับพี่ต้น
วันนี้เราจะสอบถามให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ ว่าการเช่ารถจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ อยาก จะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับการเช่ารถแล้วก็เช่าออกไป เราไปได้ที่ไหนบ้างนะครับ
ครับผม
ร้านของเรามีรถประมาณกี่คันครับน้องปาเช่
ประมาณ60กว่าคันครับ
60กว่าคันนะครับ
ครับ
แล้วร้านของเรามีรุ่นอะไรบ้างครับ ที่ลูกค้า สามารถเช่าไปขับเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้ครับ
จะมีพวก รถเก๋งรถ SUV แล้วก็รถ7ที่นั่งประมาณอาเวนซ่าครับ
รถมอเตอร์ไซค์ของเราก็มีให้เช่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับ เวลาเราจะเช่ารถ
ก็มีบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่ครับ
อ๋อถ้ามี ใบขับขี่ก็เช่าได้ หรือไม่มีใบขับขี่ก็เช่าได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ของเรามีรุ่นอะไรบ้างครับที่ให้บริการลูกค้าอยู่ที่
ใช่ รุ่นHonda Click ครับแล้วก็ Honda Scoopy Suzuki Nex Suzuki Smash Honda PCX Honda Click 160 cc ก็ Suzuki Smash ครับ Vespa แบบเนี้ยครับ
อ๋อราคาเริ่มต้นเครื่อง110ถึง125ของเราอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณราคาต่อวัน150 บาทต่อวันครับ
150ถ้าเป็น Honda PCX อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาจะอยู่ที่300 บาทต่อวันครับ
300 บาท ลูกค้า จะต้องทราบอะไรบ้างครับว่าเราสมมติว่าเรากำลังจะมาเที่ยวภูเก็ตแล้วอยากรับรถที่สนามบินทางร้านเรามีให้บริการไหมครับ
มีครับ
มีครับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ลูกค้าเมื่อมาถึงแล้วจะต้องทำยังไงบ้างครับ
เมื่อมาถึงแล้วก็โทรแจ้งทางร้านได้เลยครับ บอกว่ามาถึงแล้วแล้วก็รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วมารอที่ทางออก3นะครับทางร้านจะขับรถเข้าไปรับมาทำสัญญาที่ร้านครับผม
แล้วก็กลับมาที่รถเช่า รถเช่าลูกค้าจะต้องทราบอะไรบ้างครับเงื่อนไขของการเช่ารถ
เงื่อนไขของการเช่ารถก็มีในระบุในสัญญาแล้วครับ
อ๋อเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับ
เอกสารที่ต้องใช้ในการเช่ารถยนต์นะครับ มีบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่เหมือนกันครับ
อ๋อครับ ไม่มีไฟบินถ้าลูกค้าไม่มีไฟบินทางร้านให้เช่าไหมที่นี่
ให้เช่าด้วยครับ
ให้เช่าแต่ว่าจะมี
จะมีมัดจำครับผม
มัดจำ2,000 บาทนะครับ
ครับ
ลูกค้าอยากจะขอดูรูปรถเราสามารถเข้าให้ลูกค้าติดต่อทางช่องทางไหนครับ
ถ้าลูกค้าอยากดูรูปรถก็ติดต่อทางช่องทางไลน์ครับผม
ช่องทางไลน์
ครับ
ทางอื่นมีไหม
มีครับทาง Facebook ครับ
อ๋อทาง Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ร้านของเรามีรถรุ่นใดบ้างครับน้องปาเช่ลองบอกมาสัก4-5รุ่นสิ
มีรถโตโยต้า วีออสครับ โตโยต้ายาริส โตโยต้าอเวนซ่าแล้วก็โตโยต้าวีโรสอีซูมิวเอ็กครับผม
ที่กล่าวมานั้นราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
โตโยต้ายาริสกับวีออสเนี่ยราคาอยู่ที่599ถึง899 บาทครับ
อ๋อก็แล้วแต่ว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือวันธรรมดาใช่ไหมถ้าวันธรรมดาก็จะอยู่ที่ราคา599แต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดยาวก็ราคาอาจมีเพิ่ม100ถึง200บาทถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับรถกระบะที่ร้านเรามีไหม
มีครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ ประมาณ599เหมือนกันครับ
599 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสมมติว่าเราจะมาเช่ารถแล้วที่สนามบินภูเก็ต
ก็ต้องเตรียมเอกสารมาครับผม
เอกสารมาให้พร้อมนะครับ
ใช่ครับ
ใบขับขี่ก็ต้องไม่หมดอายุหรือว่า ลืมพาใบขับขี่มาเนี่ยถ้าลืมพาใบขับขี่มาเนี่ยจะเช่ารถไม่ได้นะครับลูกค้าท่านไหน
ครับ
ต้องเตรียมข้อมูลให้ดีๆนะครับเอกสารที่ต้องใช้ก็มีบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนต้องไม่หมดอายุแล้วก็ใบขับขี่ก็ ต้องไม่หมดอายุด้วยนะครับถึงจะเช่ารถได้นะครับ เราสามารถซื้อประกันได้นะครับวันละ200นะครับแบบไม่มีค่า Access นะครับ รถรุ่นรถนะเราจะมี Vios Yaris นะครับราคาเริ่มต้นที่599ลูกค้าท่านไหนที่ อยากได้รถใหม่ก็สามารถขอดูรูปรถก่อนนะครับก่อนที่จะจองเข้ามานะครับ รถเครื่อง 1,500 รถเครื่อง 1,200 นะครับมาหลายคนก็เน้นเครื่อง 1,500 ขึ้นไปนะครับถ้ามา2คนอยากประหยัดนะครับก็ใช้รถยาริสนะครับก็จะประหยัดกว่านะครับ รถยาริสก็จะมี Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ สำหรับ ขี่ เปิดเพลงนะครับเปิดเพลงได้ แล้วก็ รถ Vios เราก็จะมีบลูทูธให้นะครับให้ลูกค้าเที่ยว เปิดเพลงได้สบายนะครับรถของเรามีดอกยางเต็มนะครับ ขึ้นเขาอะไรได้หมดนะครับจังหวัดที่ไปได้นะครับก็มีจังหวัดภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่นะครับ จังหวัดนอกเหนือจากนั้นก็ต้องแจ้งทางร้านก่อนนะครับว่าจะไปทางไหนบ้างนะครับทางร้านก็จะคิดเพิ่มนะครับ500 บาทนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่ได้บอกนะครับทางร้านก็จะปรับวันละ 1,000 นะครับทางที่ดีก็แจ้งกับทางร้านให้หมดเลยนะครับว่าเรา จะไปที่ไหนบ้างนะครับ เรื่อง อุบัติเหตุนะครับถ้าลูกค้ามีอุบัติเหตุก็สามารถโทรแจ้งทางร้านได้เลยร้านก็จะโทรประกันให้เข้าไปยังที่ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ลูกค้าถ้าไม่ซื้อประกันนะครับ ก็จะมีค่า Excess เป็นประกันชั้นหนึ่งที่มีค่า Excess นะครับ ก็จะเริ่มที่ 5,000 บาทนะครับ ถ้าไม่อยากวุ่นวายก็ซื้อประกันเพื่อ save ไว้นะครับ ร้านของเรามีรถประมาณ 60 คันนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ได้ไฟบินแล้ว สนใจร้านต้นรถเช่าก็โทรมาสอบถามหรือ add ไลน์นะครับ เบอร์ของร้านเบอร์ 0915276862 ไลน์ของร้านเป็นไลน์อะไรครับ
เป็นไลน์แอดครับลูกค้าต้องแอดเข้ามาหาร้านนะครับ ไลน์แอดก็ชื่อ แอดนำหน้าก็ ABC ครับแล้วก็0 3ตัวครับผม
โอเคครับ1วันของเรา เช่ารถ1วันนะครับ จะเท่ากับ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกินออกไปทางร้านก็จะคิด 100 ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิน 4 ชั่วโมงทางร้านก็จะคิดเป็น 1 วันนะครับ เงื่อนไขของรถเช่าของเราไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ถ้าลูกค้าทำถูกกฎจราจร ขับรถเร็วอะไรแบบนี้ ก็จะมีใบสั่งมาทางร้านก็จะส่งใบสั่งให้กับลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าชำระมานะครับ เราก็จะส่งตัวอย่างบิลวันที่ลูกค้าขับรถ เร็วส่งให้ด้วยนะครับเวลาขับรถเราก็ ห้ามขับเร็วนะครับ เพราะว่าภูเก็ตมีจุดตรวจความเร็วเยอะนะครับ วันนี้เรากับน้องปอเช่จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ฝากร้านต้นรถเช่าไว้ด้วยนะครับ สงสัย ข้อมูลด้านใดนะครับ หรืออยากให้ร้านต้นรถเช่าของเราแนะนำที่เที่ยวนะครับ ก็แจ้งได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ